สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี จากแดนแผ่นดินใหญ่ วิดโคลนให้ดูพี่น้อง ดูว่าเล่นโคลน XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี นะครับ โอ้ วิดโคลนให้ดูกัน เพราะว่าโคลนนั้นมหาศาลนะตรงนี้นะครับ XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี เป็นรถขุดขนาด ยี่สิบสอง ตันนะครับ ตัวนี้สีเหลือง อ่ะ โอเค โอ้ บุกเข้ามาครับนะ มันจะค่อนข้างจะทำงานลำบาก ยี่สิบสอง ตันนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ กีหนึ่งคิว เครื่องยนต์นั้นจับเอา Isuzu นะครับ หก บี จี หนึ่ง ที ตัวนี้รีดมาได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เออ เดี๋ยวค่อยๆไปน้องเพราะว่าผมก็เดินลำบากมาก ดีวันนี้เอารองเท้าบูทมา ก็จะค่อยๆไปครับนะ ค่อยๆไป เออ มันโคลนมันเยอะพี่น้อง ค่อยๆบุกไปครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี Japan เครื่อง Japan นะครับ ช่วงล่างไบเทค แปดสิบ เซน roller แปด ตัว carrier สอง ตัว อึ๊บ ฮึบ อ่ะ ผมจะบุกไปเรื่อยๆครับ ให้ใกล้มากที่สุด เพราะตรงนี้มีแต่ โอ้ ถ้าลงไปตรงนี้เนี่ยเป็นเม็ดนะพี่น้อง มิดเลย โคลนดูดแน่นอน <laughs> ก็ดูการทำงานนะครับ อาจจะไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาศัยอุ้มหนัก หนึ่งคิว ชั่วโมงบินน่าจะไม่เยอะครับนะสำหรับ XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี นะครับ ตัวนี้เป็น Direct นะครับ เครื่อง Direct อ่า สีเหลือง ตัวหนังสือตัด XCMG สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็กระบอกสีเทา อืม อืม โอ้ ดูครับเดินลุยโคลน <laughs> ฮึบฮึบโอ้ ถ้ารถเก่านี่โซ่ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใครตัวมันเลย <laughs> นี่คันใหม่ครับ คันใหม่ กาดข้างละตัว โอ้ แกจะมาลุยน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูครับ เออ <laughs> โอ้ มี อึ๊บ ฝนตกจะทำงานยากครับ ทำงานยากหน่อย ขนาดผมยืนรีวิวเนี่ยยังลำบากพี่น้อง เออ อย่างนี้จะเอาสิบล้อมาช่วยก็ไม่ได้ เสียงปั๊มนั่งเงียบกิ๊กครับ นะ เสียงเครื่องก็โอเค หลอดไฟนี่ หนึ่งสองสาม สี่ดวงครับนะ XCMG คันนี้ดูแลโดย China Machine นะครับแห่งประเทศไทย ค่าตัวนี่สามล้านกลางๆโอ้ ดูครับดึง ดึงโคลนมาแล้ว <laughs> ค่อนข้างจะ งาน สุดๆนะพี่น้อง มีโอกาสจมไหม แต่ข้างล่างแข็งครับ ข้างล่างนี่จะแข็ง นะ แต่สองเม็ดแรกนี่ ไม่แข็งครับ อืมกล้องนี่โดน ฝนเปียกเลย วัดรอบเครื่อง สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ Isuzu นะครับคันนี้ พูดง่ายๆว่า เครื่องน่าจะบล็อกเดียวกับ ฮิตาชินะครับ โอ้ ลุยเข้าไป แม่วันนี้ไม่ได้ เอาเครื่องดื่มมาฝากรู้สึกเสียใจไปน้อง <laughs> ฝนมันตกมาตลอดทางเลยคิดว่ารถไม่ทำงานนะครับ แต่ก็ ผมเดินประมาณ สี่ร้อยเมตรได้ครับนะเพื่อเข้ามาในบ่อ อ๋อ มียุบนะครับมียุบ อือ ดินเหนียว เอาเอาลูกพี่ข้างหลังนะ <laughs> ค่อยๆครับ ข้างล่างแข็งอยู่ ดันโคลนไปเรื่อยครับ ปุงกีใหญ่ขนาดหนึ่งคิวยัง โคลนเกาะเต็มอยู่ครับ สีเหลืองตัดด้วยเทา <laughs> โอ้ โอ้เอาน้ำล้างมุงกีหน่อย กระบอกสีเทาอืม อ่าพี่น้องสังเกตเห็นว่ากระบอกไฮดรอลิก อ่าตรง องกีจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ใหญ่สุดก็อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ตรงข้างบนอาร์มไอ้บูมนะบูมนะครับตรงตัวหนังสือ XCMG เวลาเปลี่ยนซีลซีลกระบอกนะครับ <laughs> เอาโอ้โหวิดโคลนหน่อย เปื้อนครับเปื้อนหน้าปัด จะจะแพงกว่าเพื่อนนะครับกระบอกนั้นจะใหญ่กว่าเพื่อน อ่า หายไหมโอ้ล้างกระจกหน่อย <laughs> นี่ อ่า driver คือว่า driver ที่จะอยู่ที่ อยู่ภาคเหนือนะครับอยู่ภาคเหนือนี่นี่ คนขับ XCMG ครับนะ อ่า โอ้ยี่สิบสองตันนี่แกเดินสบายแล้วนะ ก็ท่านใดชื่นชอบปัจจุบัน XCMG ก็ก้าวกระโดดมาในเมืองไทยนะครับ มีเครื่องจักรหนักเครื่องจักรหนัก XCMG นี่ติด ติด top สิบโลกเลยครับนะ อ่า อ่ามีรถมีรถขุดคันสีขาวมุกซะด้วยนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้านะครับโอ้รถขุดไฟฟ้า เข้ามาในเมืองไทยมีเครนมีรถตักมอเตอร์เกรดเดอร์ อ่ารถยกตู้คอนเทนเนอร์โอ้มีหมดครับ รถอ่า ตักล้อยางโอ้เยอะมากครับนะ แล้วก็รถเจาะเสาเข็ม มีทุกอย่างเลย ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับค่าย XCMG นะครับ มีพี่น้องถามมาว่าผมเคยลงคลิป XCMG รถไฟฟ้าครับนะ เป็น ตัวรหัสนี่ XE สองหนึ่งห้า อี ครับนะ E ก็อิเล็กทรอนิกส์เนาะไฟฟ้านะครับท้าย อืม อ่า ส่วนทรงองค์เอวค่อนข้างจะอวบนะครับสำหรับรถไฟฟ้า XCMG ถามว่า <laughs> บางท่านถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าหมดอยู่ในบ่อทำยังไง พลังงานไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ประมาณสักสิบชั่วโมงครับนะวันละประมาณสิบชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง ไม่เหมาะสำหรับงานขุด หนองคลองบึงนะพี่น้องอย่างนี้ไม่เหมาะครับเหมาะสำหรับงาน warehouse หรือว่างานโกดังงานที่อยู่ในโรงงานนะครับ โรงงาน หรือว่าตักหินตักทรายนะครับ ที่ว่ามีไฟฟ้าตรงนั้นพอตกเย็นเราจอดเราก็ชาร์จไว้ครับจิ้มไว้ตอนเช้าก็ทำงานนะครับ ไม่เหมาะเอาไปขุด อ่างเก็บน้ำนะพี่น้อง นะอันท่านที่บอกว่า โอ้ทำยังไงหมดกลางป่ากลางเขาทำยังไงไม่ครับนะ รถขุดไฟฟ้าค่าย XCMG นั้นเหมาะสำหรับงาน อยู่ในโรงงานหรือว่าอยู่ในโกดัง หรือว่าตักหินตักทรายนะครับอยู่ใน พื้นที่ที่ อืมที่มี โกดังนะครับหรือว่ามี มีที่ หลบฝนนะครับมีหลังคาเพราะว่าจะต้องใช้ไฟ ไฟฟ้าในการชาร์จแบตเตอรี่ครับในตอนกลางคืนนะ ก็นั่นคือส่วนความปลอดภัยนะครับ จะมีระบบ safety อย่างดี safety cut อย่างดีครับแล้วก็ ถังดับเพลิงนะครับมีไว้พร้อมเลย กันก็ เชื่อใจได้นะครับ ส่วนถามว่าเอ๊ะ ทำไมราคา ราคาสูงนะครับ อาจจะสูงกว่า รถขุดนะครับ ถึง สองสามเท่า แต่ว่าคุ้มทุนจุดคุ้มทุนก็เยอะนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนะครับ อ่า อาจจะใช้ ใช้ไฟฟ้า ชาร์จนะครับ อ่ะ นี่ก็ XCMG ก็ มีคนถามมาเยอะครับรถไฟฟ้าครับ แต่ท่านชอบไดเรกก็ได้คอมมันเร็วก็มีครับนะสีขาวมุกคอมมันเร็ว นะครับ หรือร้อยสามห้าอะไรมีหมดเลย เยอะแยะไปหมดครับดูแลโดย China Machine นะครับแห่งประเทศไทย ดูการทำงานก็ดูได้ครับที่เพจ หรือว่า YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck อ่ะ ฝนหยุดแล้วพี่น้อง ยังลุยกันอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกขึ้นไปอีก โอ้ ทุลักทุเลเหมือนกันนะอึ๊บ อึ๊บ เออผมจะขึ้นไปเรื่อยๆอึ๊บ อ่ะ ดูว่า <laughs> หามุมสูงที่สุดครับพี่น้องอึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ยืนได้ครับ ไม่มีปัญหา สิบสองนาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันจบด้วย XCMG xe สองหนึ่งห้า ซี นะครับ รถขุดที่ไม่ค่อยมีไฟฟ้าเยอะครับเป็นเครื่องไดเรกดูแลง่ายรักษาง่าย นะครับ ใน แล้วก็ ค่าตัวไม่แรงนะครับ ชื่นชอบก็สอบถามได้ครับอ้าว เวลาหมดหมดเวลาครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ